ภารกิจลดน้ำหนักของลุงลุงวันที่ 3 จ้า บุฟเฟ่ต์ไม่แผ่วเหมือนเดิมจ้า <laughs> พี่น้องมาเบิ่งซอยกันนะจ้า สิเอาไสมาลดก่อน โอ้ย เป็นตาหน่ายเนาะจ้า <laughs> สิพากันลดหุ่น แต่ว่ากินบุฟเฟ่ต์อยู่ยังมื้อยังเว็นจ้า บ่ว่าสิเป็นมื้อใดก็ชวนแต่กินบุฟเฟ่ต์จ้า ทีแรกมื้อนี้บ่ว่าสิกินบุฟเฟ่ต์เด้จ้าพี่น้อง ลุงเฮียโทรมา ลุงเฮียบอกว่าอยากกินชาบูซะหน่อย ลุงเฮียบอกไปจัดเต็มโต๊ะบ่เฮา ว่าซั่นว่า สาวปามีหรือสิขัดเนาะ บ่เคยสิขัดศรัทธาเด้จ้า <laughs> มาฮอดร้านจ้า สาวเปียโนน้อยเพิ่นก็คึดฮอดลุงเฮียหลายจ้าพี่น้อง บ่ออกจากตักลุงเลยจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ ขนาดลุงลุงตัวเองก็ไม่ไปหาน่ะ อยู่แต่กับลุงเฮียพี่น้อง <laughs> เผอิญว่าสาวเปียโนน้อยลาวบ่ได้พ้อลุงเฮียมานี่หลายอาทิตย์แล้วเนาะจ้า ลุงเฮียก็คือขาดการติดต่อกับหลานมานานมาก เกือบสิเป็นเดือน 2 อาทิตย์กว่าๆ นั่นจ้าพี่น้องจ๋า ลุงเฮียไม่มาเจอหลานเลย มาพ้อหลานมื้อนี้ลุงเฮียก็จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็ลุงเฮียเป็นเจ้าภาพจ้า ต้องขอบพระคุณลุงเฮียเฮียหลายๆ เด้อจ้า สาวปาก็พอได้กินแต่นำลุงลุงกับเฮียเฮียนี่ล่ะจ้า <laughs> เป็นคนเลี้ยงเนาะจ้า ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดอยากได้ผู้สาวก็ให้ได้ผู้สาวเด้อจ้าลุงเฮีย <laughs> เพราะว่าน้องเปียโนน้อยอยากเห็นป้าละเด้อจ้า วันไหนเนาะลุงเฮียจะเอาป้ามาโชว์เนาะ แต่ว่าตอนนี้ลุงเฮียก็บอกว่าลุงเฮียโสดอยู่เด้อพี่น้องจ๋า ไม่ได้โปรโมทแต่โสดพร้อมกินยา <laughs> ไปไสก็ยากตั้งแต่นำพกยาจ้ะ ยาหลังอาหาร แต่ว่าเฮียเฮียก็กินพร้อมอาหารไปจ้า มาวันนี้โง่กลับมาหาแนวอยู่แนวกินเฮาจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปาต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า ล็อตแรกที่สาวปากินจานแรกเนาะจ้ะ ลืมกดถ่ายคลิปจ้า อันนี้สิเป็นจานที่สองแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> กินจนว่าเบิด เอ้า ลืมถ่ายคลิปว่าซั่นว่า ป๊าด แต่อยากหัวหาย เพราะว่าหันกล้องกลับไปหาเฮียเนาะจ้ะ ตอนเฮียกินยาน่ะแหมจ้ะพี่น้อง บัดหาสาวปาหันกล้องกลับมา ลืมกดถ่ายเจ้าของจ้า บ่เป็นหยังจ้ะ จานสองก็มาแบบจุกๆ ปังๆ เหมือนกันเนาะจ้ะ <laughs> คนเฮามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างล่ะจ้า แต่ว่าจานสองมาลูกเริ่มสิกวนแล้วเด้จ้ะพี่น้อง <laughs> น้องเปียโนน้อยก็เริ่มสิบ่อยู่นิ่ง บ่อยู่ดีๆ มอๆ แม่ๆ ล่ะจ้ะ เพราะว่ามาฮอดทีแรกลาวก็อยู่แน่อยู่จ้ะ อยู่กับลุงเฮีย แต่ว่าตอนนี้ลิงก็เริ่มจะอาละวาดแล้วจ้า พู้น สาวเปียโนน้อยนี่หุ่นผอมเพรียวปานหยังจ้า เบิ่ง หัวกางเกง สังเกตที่หัวกางเกงจ้ะ บ่ว่ากางเกงตัวใดได้พันเบิดซุโตจ้ะ ชุดนี้ก็ต้องขอบพระคุณป้าๆ กับลุงๆ ปุ๋ยเด้อจ้ะ เป็นคนซื้อให้น้องเปียโนน้อยเนาะจ้ะ สาวปาก็ใส่ไปหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ลืมขอบพระคุณเนาะจ้ะ บัดห่านี่สาวปาก็ส่งลูกค่ะ ข้ามไปฝั่งพุ้นตั๊วละพี่น้อง ไปหาลุงกับลุงเฮียจ้ะ แม่ๆ บอกว่าไปอยู่กับลุงเฮียกับลุงลุงนะ แม่ๆ จะขออนุญาตกินแล้วว่าซั่น <laughs> เพราะว่าตอนนี้เฮียก็เริ่มจะครึ่งท้องแล้วจ้า ลุงลุงก็เริ่มสิอยู่ท้องแหน่จักหน่อยแล้วเด้จ้ะ แต่ว่าสาวปาก็ขออนุญาตจวดไปผู้เดียวเลยจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ ล็อต 3 กำลังลงหม้อแบบฉ่ำๆ ไปเลย เนื้อร้านนี้คือแบบ อุ้ย สาวปายกให้เป็น number one the best ที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งของชาบูในขอนแก่นเลยล่ะจ้ะพี่น้องจ้า สาวปาก็เคยไปรอบที่ 3 ละมั้งจ้ะ ไปเต็มโต๊ะนี่เนาะจ้ะ ลืมบอกชื่อร้านจ้ะพี่น้องจ้า ร้านนี้ที่สาวปาไปกินเนาะจ้ะ ชาบูเต็มโต๊ะเด้อจ้ะ สาขาขอนแก่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หัวละ 469 บาทเด้อจ้ะ แล้วก็สิมีค่าแวตอีก 100 กว่าบาทนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปาก็เบิ่งบิลแล้วก็จำบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าลุงเฮียเป็นคนไปจ่ายเนาะจ้ะ ป๊าด เบิ่งติล่ะพี่น้องจ้ะ เนื้อเป็นตาสะออนคัก สาวปาเอาลง เฮียบอกว่า ห่วย มึงบ่แม่นงัวเป็นโตพุ้นติ <laughs> ลงไปอยู่ในหม้อ ก็สิแม่นความลาวอีหลีล่ะจ้ะ งัวเป็นโตอีหลีล่ะจ้ะพี่น้อง แผ่นบักใหญ่ เบิ่งลุงลุงกับเฮียเฮียสร้างคอนเทนต์จ้า เพิ่นพากันกินบักโมแข่งกัน หลานก็สงสัยบักอย่างคักจ้า เบิ่งหลานเฮ็ดหน้าตา ลุงกับลุงเฮียเผลอๆ จ้า สาวเปียโนน้อยจกน้ำแข็งลุงลุงจ้า จกแก้วน้ำลุง เปียโนน้อยนี่ไวไวจ้ะพี่น้องจ้า ว่าแต่เผลอจ้า เผลอเป็นบ่ได้จ้า ดื้อปานปอบบ้านโพนพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เว้าบาปลูกนะจ้ะพี่น้อง มาล็อต 3 ของเฮาจ้ะ จาน 3 ตอนนี้ลุงลุงก็เริ่มอิ่มแล้ว ไม่ใช่เริ่มแล้วแหละ ลุงอิ่มแล้ว แต่ว่าลุงก็สั่งมาเพิ่มอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง คิวลุงลุงก็เอาหลานไปโดนเติบนะจ๊ะ ก็เปลี่ยนเป็นคิวป้าป้า ป้าป้าก็คือรับบทเอาหลานไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า พาหลานไปหาย่างเลาะย่างล่องล่ะจ้ะป้าป้า สาวปาก็ขออนุญาตจวดไปอีกจ้ะพี่น้องจ้า ฟ้าวกอบโกยเอาซ้ำลูกบ่อยู่จ้ะ ฟ้าวกัดฟ้าวโมมเข้าตั๊วบัดนี้ ล็อต 3 เบิดแล้ว ตามด้วยล็อต 4 แบบจุกๆ พูนจานโบกโกกจ้ะพี่น้องจ้า นี่ละจ้ะ เนื้อซุมสาวปาเอาลงไปว่าหั่นละจ้ะ ที่แบบเป็นโตหนังเป็นแผ่นไปเลยน่ะเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตักเนื้อแล้วหันขึ้นมา สาวเปียโนน้อยเยี่ยวใส่ป้าป้าจ้า บ่แม่นแพมเพิร์สล้นเด้จ้าพี่น้องจ้า แพมเพิร์สเข้าวินจ้า เบิ่งทั้งเยี่ยวทั้งน้ำลาย ป้าป้าก็คือรับไปแบบเต็มๆ ฉ่ำๆ จุกๆ เลยจ้า มีการฟาดหน้าป้าปั๊วบัดหนึ่ง แม่หัวขวัญว่าซั่น บ่ได้ว่าสนับสนุนอยากให้ลูกเฮ็ดเด้จ้า แต่ว่ามันอดหัวบ่ได้เนาะจ้า ป้าป้าก็หัวว่าซั่น ป้าป้าพาหลานนั่นหัวขวัญน่ะแหมจ้า แต่ว่าหลานฟาดหน้าปั๊วไป <laughs> ล็อตที่ 4 เรามาตำมาจัดกันเลยจ้า ป๊าด สาวปาอยากสิบอกว่าเนื้อคือเกรดแซ่บแบบเนื้อละลายละมุนลิ้นในปาก แบบเนื้อบ่หยาบบ่หนาเลยจ้า เดี๋ยวสาวปาสิรีวิวจั่งซี้เลยจ้า ผู้ใดอยากกินแบบชาบูเนื้อเกรดดีๆ เกรดพรีเมียมนะจ้ะพี่น้องจ้า มาร้านนี้เลยจ้า อันรีวิวนี่รีวิวให้อีย่าเห็นเด้อจ้า เพราะว่าอีย่าลาวไปกินนั่นเนื้อย่างหรือว่าชาบูร้านใดเนาะจ้ะ อีย่าลาวสิเป็นฟีลแบบว่า ยายากับยาธิเนาะจ้ะ ลาวสิบอกว่าเนื้อหยาบ เนื้อหยาบ นี่ล่ะจ้ะ ย่ากับยาธิเด้อจ้า ถ้ามาเห็นคลิปนี้เด้อจ้า นาทิ นาทิ ร้านนี้เนื้อไม่หยาบเด้อจ้า ไม่หยาบพะนะว่า <laughs> เนื้อบ่หยาบอีหลีจ้ะ นาทิ นาทิต้องไปลองเด้อจ้า <laughs> พี่ๆ เอฟซีคือกันเนาะจ้ะ ร้านนี้คือแซ่บจริงจ้า สาวปาก็คอนเฟิร์มไปอีกหนึ่งร้าน ของดีของแซ่บในขอนแก่นเนาะจ้ะ เว้ามานี่ก็บ่ได้ค่ารีวงรีวิวอีหยังดอกจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้ บ่ได้อีหลีจ้ะ แต่ว่าอันใดมันดี อันใดมันแซ่บ สาวปาก็บอกต่อเนาะจ้ะ เพราะว่าสาวปาไปกินอยู่ร้านปลาแซลมอนคลิปที่แล้วนั่นล่ะจ้ะ มีเอฟซีเพิ่นบอกว่าประมาณว่าสาวปาไปสร้างภาพเฮ็ดคอนเทนต์รีวิวร้านให้เพิ่นแล้วก็ได้เงินจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าสาวปาก็เปิดรับรีวิวอยู่เด้อจ้ะ ตอนนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็บอกติดต่อกันเข้ามาจ้ะ สิไปรีวิวให้เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ารีวิวก็รีวิวตามความจริงเนาะจ้ะ อันใดแซ่บอันใดบ่แซ่บสาวปาก็บอกไปตามนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง มีการกักบ่มีการขี้ตั๋วกันเนาะจ้ะ ล็อต 4 ผ่านไป ล็อต 5 ตามมาฉ่ำๆ อีกแล้วจ้า มาจ้ะ จานที่ 5 รอบนี้ มื้อนี้สาวปาสั่งกุ้งไป 50 ตัวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า 50 ตัว เฮียๆ บอกว่าจะกินห้าตัวว่าซั่นว่า จักกินบ่กินดอกจ้ะ <laughs> บ่เห็นฮอยไผกิน คือจั่งสาวปาได้รับผิดชอบเองนี่ล่ะ แต่ว่าก็มีฮอยแหว่งอยู่ทางกลางแหน่จักหน่อย จักแม่นผู้ใดกินเนาะจ้ะ สาวปาไปล้างมือเข้าห้องน้ำคราวเดียวจ้ะ กลับมามีฮอยแหว่งน้อยๆ จ้ะ บ่แม่นว่าสิบกไปหลาย มีอันคนซอยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะ รับผิดชอบเองจ้า กะซ่างส่ำนี่สาวปาบ่เคยหวั่นจ้ะ เฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้วนะจ้ะ <laughs> เพื่อของฟรีท้องแตกดีกว่าของเหลือ สโลแกนของสาวปาจ้ะ <laughs> แต่ว่าเว้าถึงว่าเรื่องน้ำหนักเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็บี้ออกบี้ออกอยู่จ้ะ ปานบักเขียบอันตาตีพุ้นละจ้ะเดี๋ยวนี้ อุ้ย เป้าหมายอยู่ที่ 100 กิโลเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งสาวปลาเอาโลดจ้ะ ถ้าสิกินแบบนี้ก็บ่ไกลเกินเอื้อมเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เกินปีนี้ดอก สิได้เห็นสาวปลา 100 กิโลคักๆ แท้ๆ แน่ๆ มีตั้งแต่คนว่าสาวปลากินแล้วบ่อ้วน มันแม่นอยู่บ่ ถ้าเบิ่งเอาจ้ะพี่น้อง ว่าสิอ้วนหรือสิบ่อ้วน แต่ผู้บ่อ้วนแท้ๆ แม่น <laughs> ผู้น้ำลายเหยือยอยู่ทางหลังนั่นจ้ะ <laughs> กินจั่งใดก็บ่อ้วนจ้ะ น้องเปียโนน้อย สาวปลาละงึด อยากให้ลูกสาวอ้วนจักสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะพี่น้อง ลาวกินอยู่เด้จ้ะ กินวิตามินก็กิน กินข้าวก็กิน แต่ว่ากินแล้วบ่อ้วนนี่ ป๊าด สาวปลาสั่งบ่เป็นจั่งซี้แหน่ จ่อยแทนลูกดอก ให้ลูกอ้วนซะเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วเรียบร้อยต้องมารับผิดชอบบักแตงโม ลุงลุงสั่งมาเผื่ออีกแล้วจ้า ลุงลุงก็คือใจดีไม่ไหวอ่ะพี่น้อง ลุงคือสั่งอะไรสั่งเผื่อแผ่น้องตลอดเลย <laughs> ลุงก็น่ารักไม่ไหวจ้า บอกลุงลุงว่าลุงลุงขอกินแตงโมด้วยสองชิ้น ว่าซั่นว่า ลุงลุงสั่งมาหนึ่งจานแบบจุกๆ เลย เพื่อสาวปลาจ้ะ <laughs> สาวปลาก็ต้องฟ้าวกินเนาะจ้ะ เพราะว่ามันสิเบิดเวลาแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยแน่นบ่ค่อยจุกปานใดเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเวลามันหมดก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงแรกๆ คายากแต่นำน้องเปียโนน้อยเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยได้จัดหนักจัดเต็มปานใดจ้ะมื้อนี้ ให้เวลา 2 ชั่วโมงมั้งจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปลาบ่ได้เบิ่งคัก ประมาณ 2 ชั่วโมงนี่แหละจ้ะ เคลียร์โต๊ะเคลียร์หยังแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ หันไปลุงเฮียก็คือ <laughs> คิดค่าเสียหาย นับเงินสิไปจ่ายละจ้ะ สปอนเซอร์หลักเนาะจ้ะ เอาหันกลับมาหาลูกบักแตงโมเหนียวหนึบๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีการลักขนมร้านเพิ่นพร้อมเด้อจ้ะ มาเบิ่งค่าเสียหายเฮามื้อนี้พี่น้อง 1,800 กว่าบาทเนาะจ้ะ มาสี่คน ต้องขอบพระคุณเฮียๆ หลายๆ เด้อจ้ะ ขอให้ยอดขายของร้านเฮียปังๆ เด้อจ้ะ